สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแจนอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูแจนจะพามาทำแบบฝึกหัดเรื่องไม้ทัณฑฆาตแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูข้อที่ 5 กันก่อนเลยค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะเด็กๆนำพยัญชนะหรือพยัญชนะและสระที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ เติมลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ เด็กๆคะไม้ทัณฑฆาตคือไม้นี่เองค่ะ เขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ ไม้ทัณฑฆาตคำว่าฆาตแปลว่าฆ่าค่ะ ดังนั้นพยัญชนะตัวใดนะคะ ที่มีไม้ทัณฑฆาตอยู่บนหัวจะตาย จึงไม่ออกเสียงมันค่ะ เช่น ยอยักษ์แล้วก็ใส่ไม้ทัณฑฆาต แบบนี้เราจะเรียกว่ายอยักษ์กะลันนะคะ ยอยักษ์กะลัน จะไม่ออกเสียงยอยักษ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันก่อนเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เจดี ยอยักษ์ กะลัน อนุรักษ์ ซอลือสี กะลันค่ะ ลูกจันหมายถึงเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมเป็นสรรพคุณทางยา นอหนูกะลันค่ะ วันจันทร์แตกต่างกับลูกจันทร์นะคะ อันนี้รอเรือนะคะกะลันจ้า ศักดิ์ศรีดอเด็กสระอิแล้วก็ตัวกะลันค่ะ ต่อมาพืชพันธุ์ค่ะ เด็กๆคะพืชพันธุ์แตกต่างจากความสัมพันธ์นะคะ พืชพันธุ์เป็นผักเป็นต้นไม้ที่มันมีราก ดังนั้นใส่ทอทงแล้วก็ใส่รากให้มันค่ะสระอุแทนรากนะคะ แล้วก็ใส่ไม้ทัณฑฆาตข้างบนเลยค่ะ พระราชสารหมายถึงจดหมายจากพระเจ้าแผ่นดินนะคะสอเสือกะลัน แบบฟอร์มรอเรือกะลันค่ะ นิวยอร์กรอเรือกะลันจ้า คอนเสิร์ตรอเรือกะลันค่ะ พระองค์นะคะคอควายกะลันค่ะ อาถรรพ์พอพานกะลันค่ะ บริสุทธิ์ ทอทงสระอิแล้วก็กะลันจ้า เล่นกอล์ฟลอลิงกะลันค่ะเล่นกอล์ฟ เสิร์ฟน้ำรอเรือกะลันนั่นเองค่ะ เด็กๆกลับไปอ่านทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เพื่อทบทวนความจำนะ เรื่องไม้ทัณฑฆาตนะคะ จะต้องใช้ความจำล้วนๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เขียนถูกต้องนะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 6 ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าหาคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เดียวกันตามที่กำหนดให้ค่ะ ก่อนอื่นจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เราไปดูเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์กันก่อนเลยจ้า นี่ค่ะครูจะเอามาให้ดูนะ นี่ค่ะ จากเพจอักษรเจริญทัศน์นะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์นะคะเราจะต้องดูองค์ประกอบด้วยกัน3อย่างค่ะได้แก่ 1. พยัญชนะต้นที่ดูจากอักษร3หมู่นี่เลยค่ะ 2. ค่ะให้ดูจาก สระค่ะ 3. ให้ดูจากตัวสะกดค่ะในข้อ2กับข้อ3นี้นะคะที่เป็นสระและก็ตัวสะกดเนี่ยค่ะจะอยู่ในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องพยัญชนะต้นกันก่อนค่ะพยัญชนะต้นก็คือตัวหน้าค่ะตัวหน้าของคำนั้นๆนะอักษรกลางค่ะ อันแรกนะคะอักษรกลางนะลูกนะถ้าใครเคยท่องตอนป.3 ที่ไม่เหมือนครูแจนก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ใครจำไม่ได้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะครูแจนท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตาย ขออภัยค่ะ เด็กตายบนปากโอ่งค่ะต่อมาอักษรสูงค่ะลูก อักษรสูงนะคะครูแจนท่องว่าผีฝาก ถุงข้าวสาร ให้ ฉันค่ะ ต่อมาอักษรต่ำค่ะจะมีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่นะคะ ต่ำเดี่ยวค่ะมี งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัด โมรีโลกค่ะส่วนอักษรต่ำคู่คุณครูทำไมมันต้องมีอักษรต่ำคู่ล่ะคะมันเป็นอักษรต่ำค่ะที่ว่าเรียกว่าคู่ก็คือมันเลียนเสียงคล้ายๆกับอักษรสูงนั่นเองค่ะเช่นเทียบเสียงนะ ขอกับคอลูกเห็นไหมชอ กับชอ ถอกับทอ ผอกับพอ ฝอกับฟอ สอกับซอ หอกับหอ เห็นไหมคะเสียงไม่เหมือนกันนะคีย์เสียงไม่เหมือนกันเลยนะคะมันเทียบเสียงกันเฉยๆใกล้เคียงกันแค่นิดเดียวเองค่ะเขาเรียกว่าต่ำคู่นะครูแจนท่องแบบนี้ค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อค่ะครูแจนท่องแบบนี้นะคะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า ในส่วนของที่เป็นสระกับตัวสะกดจะเป็นยังไงเอ่ยนี่เลยค่ะที่ครูแจนบอกไว้ว่าเสียงสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะจะอยู่ในรูปแบบของคำเป็นแล้วก็คำตายนะคะเรามาเทียบกันเลยนะคะอันนี้คือคำเป็นอันนี้คือคำตายนะคะในข้อที่1ค่ะความแตกต่างนะคะเรื่องสระค่ะสระเด็กๆเห็นไหมลูก นี่ค่ะสระนี่ก็สระค่ะแต่อันนี้เป็นสระเสียงยาวนี่สระเสียงสั้นค่ะ ดังนั้นคำเป็นนะคะ คำเป็นมันเสียงยาวมันมีอายุยืนยาวดังนั้นมันจึงเป็นคำเป็นค่ะยังมีชีวิตอยู่ก็เลยเป็น ส่วน สระเสียงสั้นมันอายุสั้นดังนั้นมันจึงตายเร็วดังนั้นมันจึงเป็นคำตายนั่นเองคุณครูหนูดูไม่ออกอันไหนเป็น สระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวเด็กๆจำที่หนูท่องสระได้ไหมคะอะอาอิอีนับเป็นจังหวะสลับหว่างกันแบบนี้เลยค่ะอะสั้นอายาวอีสั้น อียาว อุสั้นอูยาวอะอาอิอีอุอูอึอืออย่างนี้เลยค่ะลูกสลับกันไปเลยนะคะสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวโอเคไหมคะ ต่อมาค่ะให้ไปดูที่ ข้อที่2ค่ะมาตราตัวสะกดค่ะมาตราตัวสะกดนะคะมาตราตัวสะกดค่ะ ฝั่งที่เป็นคำเป็นจะสะกดด้วยนอหนูมอม้าจอยักษ์วอแหวนแล้วก็งองูค่ะ ครูแจนอ่านว่านมยวงค่ะลูก นะเช่นคำว่า ฉันผอมสวยขาวสูง ส่วนคำตายจะสะกดด้วยกอไก่บอใบไม้ดอเด็กครูแจนจะเรียกว่ากบฏนะคะใครเป็นกบฏจะต้องตายอะไรประมาณนั้นนะ เช่นคำว่ารักกับโหดนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าประสมด้วยสระ ที่เป็นสระเกินอัมไอเนี่ยลูกอัมไอไอเอานี่นะ นี่นะมีตัวนี้เนี่ยสระอัมไอไอเอาเนี่ยจะต้องเป็นคำเป็นนะคะโอเค ทีนี้เราไปดูหลัก ควรจำนะเทคนิคควรจำในข้อที่1นะคะเขาบอกว่าถ้าตัวสะกดนั้นน่ะสะกด ด้วยกอไก่แล้วก็บอใบไม้แล้วก็ดอเด็กนะคะแต่ มันเป็นเสียงยาวก็จะถือว่าเป็นคำตายค่ะให้ไปดูที่ตัวสะกดเป็นหลักนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นสระเสียงยาวแบบนี้เนี่ยถึงจะเป็นสระเสียงยาวแบบนี้ แต่ก็ให้เป็นคำตายนะลูกนะโอเคไหมทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกัน ขออภัยค่ะยังไปดูแบบฝึกหัดไม่ได้นะคะเราต้องมาดูการผันเสียงก่อนเนาะ นี่เลยค่ะการผันเสียงนะคะในอักษรกลางนะลูกนะอักษรกลางจะผันได้2รูปแบบคือแบบที่เป็นคำเป็นแล้วก็แบบที่เป็นคำตายนั่นเองค่ะ เนี่ยแบบที่เป็นคำเป็นแล้วก็แบบที่เป็นคำตายนะคะ คำเป็นจะผันได้ครบทั้ง5เสียงเลยค่ะ มี สามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวาค่ะนี่กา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 นะคะครบเลยส่วนคำตายจะผันได้แค่4นะคะ จะมีเอกโทตีแล้วก็จัตตวาเท่านั้นค่ะ ต่อมามาดูอักษรสูงกันเลยค่ะอักษรสูงนะคะ คำเป็น แล้วก็คำตายนะคะ2รูปแบบได้แค่2รูปแบบเท่านั้นคำเป็นจะผันได้แค่3เสียงค่ะมีเอกโท แล้วก็จัตวาเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ว่ามันอยู่ในจัตวาจัตวาต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกจัตวาต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอ้าวคุณครูทำไมคำว่าขาน่ะ มันถึงไม่ใส่ตัวจัตวาล่ะคะแล้วมาอยู่ในเสียงจัตวาเด็กๆเอานิ้วขึ้นมาลูก ผันคำว่าขาพร้อมกัน1 2 3นิ้วทีละนิ้วนะนิ้วโป้งก่อนนะเริ่มนะ หักนิ้วทีละนิ้วนะคะคาขาค่าขาขาขออาขามาอยู่ในนิ้วก้อยเป็นจัตวานั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะดูรูปมันเฉยๆไม่ได้นะคะเด็กๆจะดูแค่คำว่าขาแล้วบอกว่าเป็น3เสียงสามัญอย่างเงี้ยผิดนะลูกนะ หนูต้องนับนิ้วแบบนี้เลยค่ะเอานิ้วขึ้นมาแบบนี้เลย ทีนี้คำตายนะคะคำตายได้2เสียงคือเอกแล้วก็โทค่ะ ต่อมาอักษรต่ำนะคะจะผันได้ใน3รูปแบบด้วยกันค่ะ คำเป็นค่ะ แล้วก็คำตายที่เป็นเสียงสั้นนะคะคำตายที่เป็นเสียงยาวเห็นไหมลูกได้3รูปแบบด้วยกันค่ะเราไปดูคำเป็นที่ ผันได้3เสียงนะคะมีสามัญมีโทแล้วก็มีตีค่ะ คำตายที่เป็นสระเสียงสั้นนะคะจะมีโท ตรีแล้วก็จัตวาค่ะ ต่อมาคำตายที่เป็นเสียงยาวนะคะจะมีคำว่าโทแล้วก็ คำว่าตรีเท่านั้นค่ะโอเค ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆคะอย่าเพิ่งท้อนะเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะโอเคไหม ไปดูข้อที่6กันเลยค่ะ เขาบอกให้เราหาคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เดียวกันนะคะจะมีสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตตวานี่สามัญ เอก โท ตรีแล้วก็ จัตตวานั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆไปอ่านคำก่อนเลยค่ะ คำแรกคำว่ากัน2บา3อ้วน4กัส5แจ๋วค่ะ ซึ่งเสียงทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงตัว กับ สัญลักษณ์ของรูปวรรณยุกต์เลยเห็นไหมลูก รูปวรรณยุกต์สามัญก็เป็นสามัญรูปวรรณยุกต์เอก ก็เป็นเสียงเอกรูปวรรณยุกต์โทก็เป็นเสียงโทรูปวรรณยุกต์ตรีก็เป็นเสียง ตรีรูปวรรณยุกต์จัตวาก็เป็นเสียงจัตตวานั่นเอง ดังนั้นแล้วเด็กๆจะตอบครูแจนได้ไหมคะ ว่า คำทั้งหมด 5 คำนี้อยู่ในอักษรหมู่ใดคะลูก อักษรอะไรลูก อักษรกลางค่ะ อักษรกลางนั่นเอง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งจำได้ไหมลูก โอเคค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยเนาะ โอเคค่ะ ข้อที่ 1 กัน เอาคำว่าอะไรดีลูก กันและอะไรต่อดี เดียว ขอเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อจะได้ไม่สับสนนะลูกนะ คำว่าเดียว ไม่ต้องใส่ไม้เอกไม้โทนะคะ โตค่ะ เพราะว่าเป็นอักษรกลางค่ะ ตรงตัวผันได้ครบทุก5เสียงเลย ปาก แล้วก็จริง นี่ ต่อมาค่ะ บ่าก็เป็นไก่ บ่าย กลุ่ม แล้วก็ต่ายค่ะ ต่อมาค่ะ เสียงโท เสียงโทคำว่าอ้วนมีไม้โทแล้ว อะไรอีก อ้าง ตู้ แล้วก็ด้าน แล้วก็บ้าน ต่อมาค่ะ เสียง ตรีนั่นเอง เสียงตรีค่ะ คำว่าอะไรดี การ์ดมาแล้ว ตุ๊กตา ตุ๊กตา เกี้ยว คำว่าอะไรอีกดี โต๊ะ คำว่าอะไรอีกดีคะ แปะ แปะยิ้ม รู้จักแปะยิ้มไหม ต่อมาค่ะ คำว่าแจ๋วค่ะ เสียงจัตวาค่ะ ป๋า จ๋า ก๋วยเตี๋ยว ครูแจนพยายามเขียนตัวเล็กๆ กลัวช่องไม่พอค่ะ และสุดท้ายคือคำว่าเดี๋ยวค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดเรื่อง ไม้ธนคาตแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นั่นเอง ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนความรู้ที่ครูแจนสอนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย